น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำ
เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 25 มกราคม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมงานเข้าดูพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองโพ อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีนายธีรพงษ์โพนคร นางสาวธนสรแสงอิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วย นายประคอง คุณประทุม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปิล นายเจษฎากร นินมะ กำนันตำบลแม่เปิล นายปราณี ขมิ้นกิจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำหอม นำดูพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองโพ ที่มีพื้นที่ 15,000 ไร่ เป็นพื้นที่น้ำท่วม 7,000 ไร่ เก็บน้ำได้สูงสุด 86 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมนายวีระด่านสกุลเจริญ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำ สำนักงานชลประทานนครสวรรค์ พร้อมคณะและผู้บริหารท้องถิ่น ได้ดูระดับน้ำในอ่าง ดูการผันน้ำจากอ่างคลองโพ ส่งต่อไปตามคลองส่งน้ำ รวมทั้งดูประตูน้ำหัวเขาแดง ประตูน้ำตลิ่งสูง ที่ส่งน้ำแยกไปตามคลองไส้ไก่ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้บริหารท้องถิ่น และชลประทานในการบริหารจัดการน้ำ รวมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จะจัดส่งเครื่องมือกลเข้ามาช่วย โดยให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล จัดหางบประมาณซื้อน้ำมันมาไว้ใช้สูบน้ำ รวมทั้งหาพื้นที่ทำแก้มลิง เพื่อระบายน้ำไปกักเก็บไว้ในฤดูน้ำหลาก และเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งต่อไป
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง เมื่อพายุมาพาลมฝน ตกหนักเสียจนน้ำท่วมเมือง ทะเลก็ขึ้นมาหนุนเนื่องชีวิตที่ครบจึงขาดหาย
พ่อจึงสอนเราให้กันน้ำขุดบ่อให้มันมารวมไว้ ต้องยอมเสียนาและเสียไร เพื่อจะรักษาบ้านเมืองไว้
และเมื่อฝนล้างลง พ่อคงตั้งใจเรามีน้ำเก็บไว้ ในยามแรงแค้น หากมองเห็นฟ้ายังมีเมฆ นั่นคือพื้นดินไม่สิ้นหวัง หากมองเห็นน้ำยังไหลหลั่งอีกครั้งชีวิตจะสืบสาน
พ่อจึงสอนเราให้มองน้ำ และลองย้อนมองถึงคืนวัน ตักตวงผู้เดียวหรือแบ่งปัน ทำลายต้นน้ำหรือป้องกัน
ชีวิตสมบูรณ์ต้องเกื้อกูลกัน คนกับน้ำผูกพัน รวมเป็นหนึ่งเดียว